แต่ผมไม่คิดว่าเวลาที่ผมแพ้จะมีคนซ้ำเติมผมเยอะได้ขนาดนี้พ่อแม่ยังไม่ได้ใช้คำพูดแรงๆกับเราแต่ใครไม่รู้มาใช้คำพูดแรงๆกับเราเมื่อก่อนผมก็หลอกตัวเองว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรแต่จริงๆแล้วในหัวเราเราคิดอยู่แต่เราแค่ไม่อยากแสดงออกให้ครอบครัวเราเห็นอย่าคิดว่าเราไปสู้เพื่อแบกภาระทุกคนไว้เขาให้ผมคิดว่าไปสู้ให้สนุกไปสู้ให้แฟนมวยได้สนุกกับการชกมวยของเรา
เสือแบล็คฝ่ามรสุมดราม่าพึ่งนักจิตวิทยาพาใจกลับมาแกร่ง คัมแบ็กสู่ฟอร์มเก่งของตัวเองอีกครั้งสำหรับเสือแบล็ค ท.พราน49 ที่งัดทีเด็ดจากลูกหมุนเตะชนิดที่คู่ต่อสู้คาดไม่ถึงเก็บชัยเหนือแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินในกติกาคิกบ็อกซิ่งศึกใหญ่ ONE 114 โดยช่วงที่ผ่านมานักชกกะเหรี่ยงป่าเด็งรายนี้ต้องฝ่ามรสุมดราม่าจากคอมเมนต์แง่ลบในโลกโซเชียลที่ทำให้เขาเครียดหนักจนต้องพึ่งนักจิตวิทยาและผ่านพ้นวิกฤตในจุดนั้นมาได้ MGR Sport ในคลิปนี้จะพาไปพูดคุยกับเสือแบล็ค ท.พราน49 ถึงการผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆนับตั้งแต่ได้สัญญานักกีฬา ONE ก่อนจะสามารถเก็บชัยเหนือคู่แข่งได้อย่างสวยงามในไฟต์ล่าสุด
ณตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยมีที่ซ้อมแล้วก็สภาพจิตใจไม่ค่อยดีด้วยซ้อมเองคนเดียวครับแล้วก็จะมีไปหาประสบการณ์กับค่ายใหญ่ๆบ้างประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ไปแบบเป็นกิจลักษณะแค่แบบไปขอวิชามาไว้นิดๆหน่อยๆครับตอนนั้นผมก็ซ้อมคนเดียวก็เลยแบบการซ้อมของผมมันยังสู้เขาไม่ได้การเตรียมตัวในการชกบวกกับสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าสภาพจิตใจจากการไม่มีที่ซ้อมทีหนึ่งอะแล้วก็บวกกับเราต้องต่อยกับคู่ชกเก่งๆคู่ชกเราเข็มมาก็เก่งอยู่แล้วกับมาบวกกับที่เราสถานที่ฝึกซ้อมไม่ค่อยเป็นใจอีกแล้วก็กังวลกับกูเอาอะไรไปสู้กับเขาเนี่ย คู่ปล้ำคู่เล่นเชิงคู่ซ้อมก็ไม่มีได้แต่เตะเป้าก็เลยแบบกังวลไปเลยหลายๆทางครับณตอนนั้นแหละผมไม่มีประสบการณ์ทางเรื่องนี้เลยผมไม่รู้จะรับมือกับเขายังไงผมไม่มีพื้นฐานในการรับมือในโซเชียลเลยเพราะว่าผมเพิ่งมามีชื่อเสียงตอนที่ชก ONE ทำให้ผมมีชื่อเสียงขึ้นมาตอนที่ชนะก็มีแต่คำชมคำเชิดชูแต่ผมก็ทำใจแล้วแหละเพราะว่าในรายการ ONE เนี่ยมีแต่ของแข็งๆวันหนึ่งผมต้องแพ้แต่ผมไม่คิดว่าเวลาที่ผมแพ้จะมีคนซ้ำเติมผมเยอะได้ขนาดนี้ซึ่งผมไม่เคยผ่านตรงนั้นมามันก็ลำบากพ่อแม่ยังไม่ได้ใช้คำพูดแรงๆกับเราแต่ใครไม่รู้มาใช้คำพูดแรงๆกับเราไม่รู้จักกันแต่มาเรียกเรามึงกูไอ้อย่างเงี้ยโอ้เราก็ทำใจลำบากครับกว่าจะผ่านมาได้ต้องมีอาจารย์มีครูมีพี่มีเพื่อนต้องคอยมาปลอบมา support มาให้กำลังใจอยู่เสมอ ผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงก็หนึ่งเลยบวกกับการชินในตัวเองแล้วก็เบื่อที่จะสนใจกับสิ่งนี้แล้วก็บวกกับคำพูดจากแฟนการให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวแล้วก็อาจารย์หนูนักจิตวิทยาเข้ามาช่วยด้วยอาจารย์หนูเข้ามานี่ก็คือช่วยได้เกือบ 100% เลยทีนี้เพราะว่าเขาพูดให้เรามองเห็นเป้าหมายเรามากขึ้นครับเขาดึงสติเรากลับมาได้ดีเลยเมื่อก่อนผมก็หลอกตัวเองเวลาที่ครอบครัวถามแฟนถามผมก็จะหลอกตัวเองว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ไปสนใจเรื่องพวกนั้นนะแต่จริงๆแล้วในหัวเราเราคิดอยู่แต่เราแค่ไม่อยากแสดงออกให้ครอบครัวเราเห็นเพราะเราไม่อยากให้ครอบครัวรู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราก็หลอกตัวเองมาตลอดจนอาจารย์หนูมาพูดมาอธิบายแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแบบที่อาจารย์เขาพูดถ้าเรามืออาชีพพอเราจะไม่สนใจกับไอ้พวกนั้นก็ผมก็คิดว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่มืออาชีพพอเพราะว่าผมยังประสบการณ์น้อยในการเล่นโซเชียลอะไรแบบนี้ครับ ก็เคยชกครั้งหนึ่งครับเมื่อ3 ปีที่แล้วถามว่ารู้ตัวนานไหมไม่ถึงเดือนบวกกับอาจารย์ทำให้ผมกลับมามีความคิดให้มีไฟมากขึ้นแล้วเขาโทรมาปุ๊บผมก็รับเลยผมรับทันทีเลยเพราะว่าผมเลือกที่จะเป็นนักสู้ในวันมีหลายกติกาผมก็พร้อมที่จะสู้ทุกกติกาที่ทางต้นสังกัดเสนอมาให้พอผมรู้ตัวว่าผมมีรายการชกคิกบ็อกซิ่งปุ๊บทุกคนก็ยังเป็นห่วงผมอยู่ในเรื่องโซเชียลพี่ M16 ปกสก็เข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าเขาเห็นผมอยู่ในสถานการณ์ลำบากด้วยแล้วก็แบกรับอะไรหลายๆอย่างวันนี้ผมซ้อมสไตล์สากลเลยผมไม่ได้ซ้อมแบบสไตล์มวยไทยเลยเน้นไปทางสากลเลยครับพี่ภาคภูมิก็เขาจะพูดเสมอไฟนี้อย่าคิดว่าเราไปสู้เพื่อแบกภาระทุกคนไว้เขาให้ผมคิดว่าไปสู้ให้สนุกไปสู้ให้แฟนมวยได้สนุกกับการชกมวยของเราอาจารย์ M16 ก็มาบอกว่าเสือแบล็คไฟเนี่ย พี่เอ็มมาติวให้พี่เอ็มอยากบอกว่าอย่าคิด ว่าเราแบกภาระไว้คนเดียวปล่อยเอาความคิดนั้นออกไปทำตัวให้สบายแล้วก็กลับมาซ้อมให้มีความสุขแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่คิดว่าเราแบกภาระไว้คนเดียวอะไรแบบ บางคนก็บอกว่าผมฟุกบางคนก็บอกว่าผมมั่วผมยืนฟาดกระสอบลูกเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันรอบผมเอายางมัดข้อเท้าไว้ผมฟาดวันหนึ่งเป็นพันๆรอบอะทุกครั้งที่ผมทำอะไรเสร็จผมจะกลับมาหมุนตัวอยู่ตรงกระสอบเนี่ยผมก็หมุนอยู่คนเดียวหลังจากที่ซ้อมกับอาจารย์เสร็จช่วงพักซ้อมอะไรผมก็จะยืนหมุนยืนผลักกระสอบยืนหมุนอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ได้หมดครับทั้งมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งครับเพราะว่าผมไม่เลือกกติกาอยู่แล้วก็แล้วแต่เสนอมาผมรับหมดเพราะผมเลือกที่จะเป็นนักสู้ผมก็ต้องสู้ได้ทุกกติกาก็ผมเป้าหมายของผมก็คือแชมป์โลกกะเหรี่ยงคนแรกผมก็นั่นคือความฝันของผมแต่จะไปถึงไม่ถึงผมไม่รู้แต่ว่าผมจะทำเส้นทางตรงนี้ให้ดีที่สุดถึงผมจะไม่ไปถึงแชมป์แต่ผมเชื่อว่าน้องๆที่ผมปูทางให้ต้องไปถึงสักคนแน่นอนครับ ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยที่ คอย support เสือแบล็คคอยปกป้องเสือแบล็คจากคอมเมนต์ไม่ดีแล้วก็ ให้กำลังใจที่ผ่อนคลายกับเสือแบล็คครับแล้วก็ฝากน้องๆนักมวยที่ ดูพี่เสือแบล็คเป็นต้นแบบก็ขอให้ดูพี่ต่อไปพี่คนนี้จะทำหน้าที่ตัวเองให้น้องๆภูมิใจให้ได้ครับจะไม่ผิดหวังในตัวพี่แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ